สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับหยกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะหยกมีรถมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ Toyota New Camry นะคะ สองจุดห้า G ค่ะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะคะ ของเครื่อง สองจุดห้า นะคะ ปี สองพันสิบสาม ค่ะสำหรับราคาพิเศษเลยนะคะ ที่หยกจะให้ไปในวันนี้นะคะ เพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะมาพร้อมกับสีดำนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์นะคะ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ซีซีนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะคะสำหรับคันนี้ค่ะจะเป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะคะ ไม่เคยติดแก๊สมาเลยนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ต่างๆนะคะ ต้องบอกไว้เลยนะคะ เครื่องเดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็พวกน็อตต่างๆหมุดต่างๆนะคะ ไม่มีรอยขัดอย่างแน่นอนนะคะ สติกเกอร์นะคะ ตัวฝากระโปรงนี้นะคะ ก็ยังอยู่ครบเลยทีเดียวนะสำหรับคันนี้ค่ะ ตัวไฟหน้านะคะ จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับตัวกระจังหน้าโครเมียมค่ะ แล้วก็ได้เป็นตัวไฟตัดหมอกคู่หน้ากันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ ที่ตัวยางนะคะ ตัวนี้ยางนะคะติดดอกอย่างแน่นๆพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ ได้เป็นตัวแม็กอลลอยนะคะ ขอบ สิบเจ็ด ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัวดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลังกันเลยทีเดียวนะคะ ตัวกระจกนะคะจะเป็นสีดำนะคะ สีเดียวกับตัวรถค่ะ แล้วก็จะมีเป็นตัวไฟเลี้ยวในตัวนะคะ ไฟเลี้ยวด้านข้างมาแบบนี้นะคะ ที่จะปิดเปิดค่ะจะเป็นโครเมียมนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะฝนฝนเพิ่งจะตกเสร็จกันเลยนะคะ ตัวนี้จะมีเป็นตัวกันสาดมาด้วยนะคะ ตัวนี้รับรองว่าไม่มีฝนสาดเข้าไปในตัวรถกันอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรับชมภายในกันเลยนะคะ สำหรับภายในนะคะคันนี้นะคะจะเป็นสีเบจนะคะ แล้วก็ตัวนี้ลูกค้าจะได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ ทั้งฝั่งคนขับค่ะ แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารนะคะสำหรับคันนี้ค่ะเหมาะเป็นอย่างมากเลยนะคะสำหรับผู้หญิงอย่างเราๆนะคะ ตัวกระจกค่ะ ตัวนี้จะเป็นกระจกไฟฟ้าสี่บานเลยนะคะ แล้วก็ได้เป็นตัวกระจกปรับข้างไฟฟ้าเช่นกันนะคะ ตัวพวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะ มาพร้อมกับตัวปุ่มนะคะ เพิ่ม volume ค่ะ ลด volume นะคะ แล้วก็รับสายวางสายได้นะคะ แล้วก็มีเป็นตัว แอร์แบ็กนะคะ ใต้พวงมาลัยค่ะ แล้วก็ได้เป็นตัวก้าน cruise control มาด้วยนะคะ ตรงนี้สามารถปรับความเร็วคงที่กันได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะ ในเรื่องของความปลอดภัยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ก็ไม่แพ้ใครเลยนะคะ ตัวไมล์นะคะจะขับไป หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลนะคะ แต่ว่าตัวนี้เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมเลยนะคะ รับมาจากมือเจ้าของเก่าเลยนะคะสำหรับรถปี สองพันสิบสาม ค่ะ ก็ถือว่าไม่มากไม่น้อยไปนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวหน้าจอค่ะจะเป็นหน้าจอ ดี วี ดี นะคะ ตัวนี้ออกศูนย์ออกโรงงานเช่นกันนะคะ ตัวแอร์นะคะจะมีสองฝั่งเลยนะคะ เป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวม่านนะคะ อัตโนมัติด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ คอนโซลตรงนี้นะคะจะเป็นลายไม้ค่ะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ กดไปตรงคอนโซลตรงนี้นะคะ จะมีสองช่องเล็กๆตรงนี้ค่ะ สามารถวางแก้วน้ำแก้วโค้กได้เลยนะคะ เวลาเดินทางไปไกลๆนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัว outlet นะคะ ตรงนี้สามารถเสียบชาร์จไฟกันได้นะคะ ที่ไฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ สิบโวลต์ค่ะ หรือว่าจะใช้ใช้นะคะ เป็นสาย ยู เอส บี ก็ได้นะคะ โดยฟังก์ชันคร่าวๆนะคะสำหรับภายในนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสาม ก็จริง แต่ว่าเจ้าของเก่าคือใช้งานไปดีมากๆเลยนะคะ ฟังก์ชันต่างๆนะคะ ตรงนี้ค่ะคืออยู่ครบแล้วก็อยู่เต็มกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็สภาพรถก็คือสวยมากๆนะคะ สติกเกอร์ต่างๆ ตรงรอยขอบประตูค่ะ ก็คือเรียกได้ว่าอยู่ครบกันทุกจุดเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวหยกให้ดูเป็นตัวเม็ดอาร์คเลยนะคะ ตามสไตล์ดูรถมือสองนะคะทุกท่านจะต้องดูเป็นตัวเม็ดอาร์คนะคะ แต่ว่านี่นะคะเม็ดอาร์คเรียงเดิมๆสวยๆกันเลยทีเดียวนะคะ สีเดิมสีเดียวกับตัวรถค่ะ ไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยบุบอย่างแน่นอนนะคะ ภายในด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังสีเบจเช่นกันนะคะ แล้วก็ภายในภายในนะคะก็เป็นหนังเบจเช่นเป็นสีเบจเช่นกันนะคะ แล้วก็ผนังต่างๆค่ะ คือเกลี้ยงมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวแอร์ก็เย็นมากๆค่ะ ด้านล่างนี้นะคะ ฝั่งของผู้โดยสารก็มีเป็นแอร์ให้เช่นกันค่ะ ตรงนี้ก็สามารถปรับโหมด เอ้ยปรับปรับทิศทางแอร์นะคะ ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้ได้เป็นพรมกระดุมเลยนะคะ ทั้งคันเลยเช่นกันนะคะ สำหรับผู้หญิงอย่างเราๆนะสำหรับคันนี้ค่ะ แล้วก็ในพื้นที่กรุงเทพนะคะ แล้วก็พื้นที่แบบกระชั้นชิดนะคะ พื้นที่แคบนะคะ ในคันนี้ค่ะ เหมาะเป็นอย่างมากเลยนะคะ ด้านหลังนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ตัวไฟนะคะก็ตามสไตล์แคมรี่เลยนะคะ เป็นเครื่อง สองจุดห้า นะคะ ตัว G เป็นรุ่นท็อปสุดของเครื่อง สองจุดห้า เลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ตัวด้านหลังนะคะ ห้องโดยสารค่ะ ก็คือกว้างมากๆเลยนะคะ ตรงนี้สามารถเก็บสัมภาระนะคะ จุได้เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ พวกชุดยางอะไหล่ต่างๆนะคะ นี่ค่ะยังอยู่ครบนะคะ ชุดยางอะไหล่แล้วก็แม่แรงค่ะ เรียกได้ว่าแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับโดยคร่าวๆนะคะสำหรับตัวรถ Eco Car คันนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของฟังก์ชันต่างๆนะคะ เท่านี้นะคะ แต่ว่าลูกค้าสนใจนะคะ ตรงนี้สามารถเข้ามาดูกันหน้างานได้เลยนะคะ บอกได้เลยว่ารถสวยมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ อย่างที่หยกบอกไปค่ะ ลูกค้าจะได้เป็นตัวเบาะไฟฟ้านะคะ คู่หน้าเลยทั้งฝั่งผู้โดยสารค่ะ แล้วก็ฝั่งคนไอ้ทั้งฝั่งคนขับ แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารนะคะ แล้วก็ตัวบุ๊กหนังสือต่างๆนะคะ ยังอยู่ครบกันเลยนะคะคอนโซลนะคะ จะเป็นคอนโซลสีดำค่ะ ตัดกับลายไม้ตรงนี้นะคะ โดยคร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูกันหน้างานได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคันนี้หรือว่าคันอื่นๆนะคะ ทางเราค่ะ Best Car Auto นะคะ มีรถยนต์นะคะ มือสองมากกว่า สองร้อย คันกันเลยทีเดียวนะคะ หรือว่าจะหาเป็นรถ เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งค่ะ เรากล้าการันตีเลยนะคะ เรามีมากที่สุดในย่านมีนบุรีเลยนะคะ โดยเฉพาะตัว Fortuner ค่ะ เรามีมากกว่า ห้าสิบ คันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวหน้ายักษ์ค่ะ หน้าแชมป์หรือว่าตัว New Fortuner ค่ะ รวมไปถึงรุ่นล่าสุดนะคะ อย่างตัว Toyota Legender ค่ะ ปี สองพันยี่สิบ ไม่ค่ะ ไปเพียงแค่หลักพันเท่านั้นนะคะ เราก็มีอีกเช่นกันค่ะ หรือจะหาเป็นตัวรถนะคะ รถยนต์ขนาดใหญ่ค่ะ อย่างเช่นตัว Toyota Majesty นะคะ เราก็มีทั้งตัวแกรนด์แล้วก็ตัวพรีเมียมค่ะ มีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำนะคะ มีเรียกได้ว่ามีครบทุกสเปคเลยนะคะ ที่ Best Car ของเรานะคะ แล้วก็ทางนี้ทางนั้นนะคะ ทางเราค่ะยังมีบริการรับซื้อขายเทิร์นรถยนต์มือสองนะคะ สามารถเข้ามาตีราคากันหน้างานก็ได้นะคะ หรือว่าจะ add ไลน์ ไอ ดี ค่ะ เข้ามา ให้ราคาเพิ่มเติมกันก็ได้นะคะ ในส่วนนี้ค่ะ สามารถติดตามหยกนะคะ ได้ที่ช่องทางนะคะ Facebook Fanpage ค่ะ Baiyok Best Car Auto นะคะ แล้วก็ช่อง YouTube นะคะ ที่กำลังรับชมดูอยู่ตอนนี้นะคะ Raweewan รถมือสองค่ะหยกฝากกด subscribe และเพื่อเป็นกำลังใจให้หยกด้วยนะคะ หรือว่าจะ add ไลน์ดีนะคะ เพิ่มเติมเข้ามาได้ที่ค่ะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก เจ็ด หก ค่ะ หรือจะโทรเบอร์โดยตรงเลยก็ได้นะคะ กับเซลล์หยกค่ะ ศูนย์ หก ห้า ห้า สี่ เก้า ห้า สอง เก้า หก ค่ะ ยังไงนะคะหยกฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามหยกไว้ทุกช่องทางไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลามีรถอัปเดตใหม่ๆอย่างนี้ทุกวันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงหยกจะทิ้งลิงก์ช่องทางการติดต่อไว้ด้านล่างนะคะ สามารถจิ้มแล้วก็ add เข้ามาหากันได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ค่ะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ